แม่ผึ้งปลูกมะเขือนะคะ แล้วก็มี ติดลูกหลายลูกเลยเนาะ จะเก็บพริกด้วยจ้ะ เราต้องชิ่งเก็บก่อนที่ที่อะไรจะทำให้เขาเน่านะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรเลยนะ ธรรมชาตินะคะ แม่ผึ้งไม่รู้ ทำปุ๋ยอะไรใส่หรอก ที่นี่เลย จริงๆค่ะ ปลูกเป็นอยู่แต่ให้ ผสมปุ๋ยชีวภาพอะไรมาฉีดมาพ่นเนี่ย ยากสำหรับเราเลย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยขยันไม่ใช่อะไรหรอก นี่พริกที่เสียไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะมดจ้ะมดเต็มเลย นี่ แม่ผึ้งจะนำไป ทำกับข้าวจ้า อันนี้ก็มะเขือสีม่วง อืม เอ้ามีอยู่ สามลูก ก็ติดดีจัง นี่จะเป็นมะเขือพันธุ์ อะไรเนี่ย เจ้าพญาหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ มะเขือยาวค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะมะเขือ แล้วนั่นนี่ค่ะ แมวค่ะ นับตังค่ะเนี่ย ชอบนะชอบเข้าสวน อืม นี่ โอ้ นี่อ่ะ ไปเข้าบ้านเร็ว เร็ว ไปละ <laughs> นี่ค่ะชะอม พอได้กินอยู่เด้อนี่ชะอมนี่ วันนี้เราจะทำ เมนู ผัดพริกแกง ไก่ใส่มะเขือนะคะ ผัดพริกแกงต้องใส่ ใบโหระพา ใบโหระพาหรือว่ากะเพราก็ได้เนาะ โหระพามีน้อยเก็บกะเพราดีกว่า เก็บกะเพราก่อนจ้า อุ้ยกำลังสวยเลย หมดขึ้นเต็มเลยหมดอู้หมด หมดขึ้นเต็มใบกะเพราเลยอะ เดี๋ยวแม่ผึ้งมาทำกับข้าวก่อนจ้ะ